พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เรื่องของการเงินในภพกดุมภะตรงนี้ไม่มีดาวนะครับ ส่งผลให้เรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถือว่าราบเรียบนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีผลกระทบอะไรนะ ก็เป็นไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่เป็นมานะครับ ในส่วนของ เรื่องของการงานนะในมุมของการงานในราศีสิงห์ตรงนี้ภพกัมมะนะครับ จะเห็นได้ว่ามีดาวเสาร์เล็งอยู่ ส่งผลให้เรื่องของการงานนะมีอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีเรื่องต้องเครียดต้องกังวลต้องทุกข์ใจเยอะ นะครับ โดยสรุปรวมเลยก็คือเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีปัญหามีอุปสรรคเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะครับ ต่อไปคือเรื่องของความรักนะความรักในภพปัตตนิตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีดาวพฤหัสกับมฤตยูอยู่นะครับ แล้วก็ มีดาวศุกร์ที่เล็งอยู่ในตรงนี้